สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ หมอชาติเห็นความเข้มแข็งของพี่น้องอสสอสม แล้วก็ชื่นใจจริงๆเลยนะครับอย่างในภาพนะครับเป็นพี่น้องอสมตำบลสนวนนะครับหมอชาติก็ชื่นใจนะครับมีความพร้อมเพรียงแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆนะครับงานศพหรืองานในชุมชนงานในหมู่บ้านเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับ คราวนี้พี่น้องครับ เดือนหน้านี่นะครับจะมีการเลือกตั้ง ผู้บริหารและก็สมาชิกสภาของอบต.ทุกแห่งเลยนะครับ ห้าพันสามร้อย ตำบลนะครับทั่ว ทุกพื้นที่ของไทยนะครับ ดังนั้นมีคำถามถามว่าพี่น้องอสมจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่ และถ้าจะเป็นผู้ช่วยหาเสียง จะหาเสียงอย่างไรไม่ให้มีความผิด นะครับ โดยหลักการแล้วนะครับอสมนะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐสามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้นะครับ ดังนั้นนะครับในการ ช่วย หาเสียงกับผู้ลงสมัครนะครับ ขออย่างนี้นะครับพี่น้องครับไม่ให้ใช้เสื้อไม่ให้ใช้ตราสัญลักษณ์หรือว่าไม่ให้ใช้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับอสม ไปหาเสียงนะครับ ไปหาเสียงไปช่วยหาเสียงโดยลำพังแต่เจ้าของนะครับ แต่ถ้าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นกำนัน ไปช่วยหาเสียงนี่ถือว่ามีความผิดนะครับ เพราะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องต้องตรวจสอบด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับพี่น้องครับถึงแม้ท่านจะช่วยหาเสียงนะครับแต่ท่านก็ต้องไม่เอาองค์กร แล้วก็ไม่เอาสัญลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือตราสัญลักษณ์ต่างๆมาใช้ประโยชน์ในการหาเสียงนะครับพี่น้องครับ ท่านให้ใช้ ตัวบุคคลของท่านเองนะครับไปหาเสียงนะครับไม่มีความผิดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่มีใครจะว่ากล่าวได้ด้วยแล้วก็ไม่มีใคร ที่จะ มากล่าวโทษพี่น้องด้วยที่ไปช่วยหาเสียงนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอสมไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐอสมรับเงินค่าป่วยการไม่ใช่ค่าตอบแทนรายเดือน นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลายคำถามที่พี่น้องถามมาก็ค่อยๆทยอยตอบนะครับพี่น้องคำถามนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วคำถามอื่นๆนะครับถ้าพี่น้องสงสัยก็สอบถามมาได้ถ้าหมอชาติ มีเวลาเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้พี่น้องแล้วกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับคำถามอื่นๆนะครับก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็จะได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ท่านก็จะได้รับความรู้สาระต่างๆจากหมอชาติที่จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ